อันนี้คือกล้วยหอมที่ตัดก่อนกำหนดนะ เนื่องจากต้นมันล้มอ่ะ ก็เลยต้องตัดมัน ดูดิ เสียดายอ่ะ ยังไม่ทันแก่เลย แต่ถ้าเราปล่อยไว้แบบเนี้ย มันยังไงมันก็ไม่สุก แต่เชฟกระทะหลุดมีวิธีทำให้มันสุกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือน้ำยาป้ายกล้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาน้ำยามาป้ายกล้วยกัน กล้วยจะได้สุก ถ้าเราไม่ป้ายนะ ไม่ได้กินอ่ะ เอาน้ำยาใส่สำลีนะคะ ที่ตลาดเขาก็ทำกันแบบนี้แหละค่ะ ไม่งั้นน่ะ กล้วยก็ไม่สุก คั่วมันก็เน่า แต่ถ้าป้ายอ่ะ กล้วยจะเหลือง สวยทั้งหวีเลย